อย่ากลัวที่จะอยู่คนเดียวตอนแก่ ชีวิตเดียวที่มีความหมาย ในสังคมไทยหลายคนเติบโตมาพร้อมกับแนวคิดที่ว่า แก่แล้ว ต้องมีลูกหลานดูแล หรือ อายุคนเดียวตอนแก่เป็นเรื่องน่ากลัว แต่ความจริงแล้ว การอยู่คนเดียวในวัยชราไม่ใช่เรื่องที่ต้องหวาดหวั่น หากเรามีการเตรียมตัวที่ดีเราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีคุณค่าได้ ทำไมหลายคนกลัวการอยู่คนเดียวตอนแก่ กลัวเหงา หลายคนกังวลว่าจะไม่มีใครพูดคุย ไม่มีใครให้กำลังใจ กลัวไม่มีคนดูแล หากเจ็บป่วย หรือเกิดเหตุฉุกเฉิน จะไม่มีใครช่วยเหลือ กลัวความลำบากทางการเงิน บางคนไม่มีเงินเก็บมากพอหรือไม่มีรายได้หลังเกษียณ กลัวสังคมมองไม่ดี คนเฒ่าคนแก่ที่ไม่มีลูกหลาน อาจถูกมองว่าเป็นคนไม่มีครอบครัว แต่ในความเป็นจริงทุกปัญหามีทางออกชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เรามีใครอยู่ข้างๆแต่ขึ้นอยู่กับว่า เราดูแลตัวเองได้ดีแค่ไหน การเตรียมตัวเพื่อใช้ชีวิตลำพังอย่างมีคุณภาพ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หากเราสุขภาพดีโอกาสพึ่งพาคนอื่นจะน้อยลง กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายเป็นประจำ ตรวจสุขภาพทุกปี วางแผนการเงินล่วงหน้า เงินเป็นปัจจัยที่ทำให้เรามีอิสระ และไม่ต้องพึ่งพาใคร ออมเงินตั้งแต่ยังทำงาน ลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนระยะยาว ทำประกันสุขภาพหรือประกันชีวิต สร้างสังคมของตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องมีครอบครัวเสมอไปเพื่อนฝูงและสังคมก็สำคัญ เข้าร่วมชมรม หรือกิจกรรมที่เราสนใจ ใช้เทคโนโลยีเชื่อมต่อกับคนอื่น เช่นวิดีโอคอลกับเพื่อน หากเป็นไปได้อาจหาสัตว์เลี้ยงที่ช่วยเป็นเพื่อนคลายเหงา ฝึกอยู่กับตัวเองให้เป็น การอยู่คนเดียว ไม่ใช่เรื่องแย่หากเราเข้าใจและยอมรับมันฝึกสมาธิหรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้ใจสงบ พัฒนางานอดิเรก เช่นวาดภาพปลูกต้นไม้อ่านหนังสือ ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายเช่น ช่วยเหลือสังคมทำจิตอาสา แง่คิด ชีวิตอยู่ที่เรากำหนดไม่ใช่ให้ใครมากำหนดให้เรา คนเราเกิดมาและจากไปคนเดียว ไม่มีใครสามารถอยู่กับเราไปตลอดชีวิตการอยู่คนเดียว ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวหากเราเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และสร้างความสุขให้ตัวเอง ความเหงาไม่ได้เกิดจากการอยู่คนเดียว แต่เกิดจากการไม่มีความสุขกับตัวเอง อย่ากลัวการอยู่คนเดียว แต่จงเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในทุกช่วงวัย